ไอ้ password นี่ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องกดอะไรนะ
Hello, hello, hello. So, I received your report.
อุ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม kalelmikael เองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's Plus นั่นเองนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ night 2นะต่อจากเมื่อวานนะครับที่เล่นไป night แรกนะครับ ก็ ไม่อยากทำให้เสียเวลามากนะครับเราไปเริ่ม night กันเลยละกันนะไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่อยากให้ขาดสาย มันจะอัพวันละพานแล้วโอ้ อุ้ยไวจริงไม่มีอะไรขึ้นมาเลย กลับมาล่าท้าผีอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะมี jump scare หรือเปล่า เฮ้ยเหมือนมันมีการเคลื่อนที่ด้วยนะ เสียงเพลงก็ดังดัง ไม่ออกเลยอะ เอ้ยเจอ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  เจอหนึ่งอัตรา เฮ้ยครั้งนี้นานกว่าเก่าเว้ย น่ามันมีเสียงเหมือนลมมันนะคือเสียงวิญญาณเหรอ โดนเฮ้ยโดนโดนโดน โดน ต่อเนื่องต่อเนื่อง อ่า โดน โดน แถวนี้แถวนี้แถวนี้ โอเค เอาตรงปะ ผมกลัว <laughs> ผมกลัวมินิเกมอันเนี้ยมากกว่ามินิเกมจริงอีกนะคือมันมืดอะมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ กลับมา ในสองนี่ตึงกว่าเดิมแน่นอนว้าว กดไป3ทีเพื่ออรรถรสในการเล่นเกม ไอ้ password นี่ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องกดอะไรนะ
Hello, hello, hello. So, I received your report from, your last night.
อุ้ย
Really good. At least, now we know that the animatronics do not move permanently, since they simply would not be able to leave the dining room due to their system.
โอ้ my god โอ้ my god เกิด อะไรขึ้น
It turns out that our assumption that control independent on souls is particle has a right to exist.
โอ้โห อ้าวหายไปแล้วแม่ชิ ก แม่ชิกอยู่นี่
Well, keep up the good work. We have 4 more days before the pizzeria closes. Good luck.
มันกดเลขซ้ำไม่ได้อ่ะ อุ้ยเฮ้ยมาไววะ ผมไม่อยากดูกล้องนานอ่ะ มันแบต ฝนก็ยังตกเหมือนเดิมนะฮะ อุ้ย ไปไหนแล้ว ว้าว พี่ตาย เอาจริงผมชอบเกมนี้นะ มัน อุ้ย ผมไม่ชอบละ อันนี้ผมไม่ชอบละ มีงี้ด้วยเหรอ โอ้ ไม่ทันตั้งตัว หัวใจจะวาย นี่อันนี้เสียงเดินได้ปะ ไม่อยากจ้องบอนนี่มากอ่ะ มัน ชิก้ามาข้างหน้าละ โอ้ มาเต็มเลย ไม่ดูกล้องมากดีกว่า เดี๋ยวแบตหมด อือหือ บอนนี่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิม ตีสอง 60% ได้อยู่ละมั้ง ยังอยู่ที่เดิม ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอเค โอ้ ตีสอง 10 50 เปอร์ เฮ้ย กดกล้องไม่ได้ เดี๋ยว เปลี่ยนกล้องไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น กดเปลี่ยนกล้องไม่ได้อ่ะ อ้าว เกมบั๊กเหรอ เอ้ย แล้วจะเล่นยังไงอ่ะ เออ ดูกล้องฟ็อกซี่อย่างเดียวก็ได้ <laughs> เอาอย่างนี้ผมก็ตายดิ ผมเปลี่ยนกล้องไม่ได้อ่ะ เปลี่ยนไม่ได้ทำไมอ่ะบอนนี่เหรอบอนนี่ทำเหรอเมื่อกี้ ที่มันพุ่งใส่อ่ะ เฮ้ยเราคือเราจะเปลี่ยนกล้องไม่ได้เหรอโอ้อย่างนี้ก็ยากดิ เฮ้ยกดหนียังได้อยู่ ผมเปลี่ยนกล้องไม่ได้ทำไมอ่ะ แต่ก็ยังไม่มีใครมาเว้ย โอ้ เฟรดดี้มาแล้ว โอ้ my god โอ้ ไปหรอ อุ้ย ผมเปลี่ยนกล้องไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไมมีเสียงเพลง เฟรดดี้อยู่ข้างเหรอผมต้องปิดประตูนะ โอ้ โอซี่จะมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าเฟรดดี้มันอยู่ห้องข้างๆคือเฟรดดี้มันจะไม่มาหน้าประตูครับมันจะมาอยู่ที่ cam 10เนี่ยแล้วมันจะพูดมันจะหัวเราะแบบนี้แบบเมื่อกี้ ซึ่งแล้วมันจะวิ่งเข้าห้องเลยซึ่งผมไม่รู้ <laughs> ว่าตอนนี้มันมาแล้วหรือยัง แต่เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยอะ อีก15วิ มาอีก15ที เฮ้ยเกมนี้จะ easy ไปไหม เนี่ยผมว่าเฟรดดี้อยู่ข้างๆละ โอ้ มันชิลไปไหมอะ เฮ้ย จบแล้วอ่ะ มันไวไปไหมอ่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ <laughs> ได้ดุ้งโหยงกันนิดนึงนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะถึง จุดนี้นะครับ ก็ part 2ยังไม่มีอะไรมากนะ ดุ้งโหยงนิดนึงดุ้งโหยงนิดนึงมีหลายช็อตที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มีช็อตกล้อง bug แล้วก็ช็อตบอนนี่นะครับ ก็ อันนี้ gameplay ใหม่ อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน บอนนี่ตีกล้องแตก <laughs> ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมได้เวลาที่เราต้องจากกันแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปละไปละ เจอกันครับ
C'est un Freddy Fazbear. C'est un Freddy Fazbear. C'est un Freddy Fazbear. C'est un Freddy Fazbear.